คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในโปรเจกต์พิเศษนะ 5 ดอลลาร์ 15 สัปดาห์นะครับ ในส่วนของ future นะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะ ยังแดงเถือกเลยนะ ล่าสุดเนี่ยผมติดลบไป1,000เลยนะ1,000%เนาะ ตอนนี้ผมช้อนเพิ่มนิดหน่อยนะ แล้วก็มี take profit ออกไปบ้างนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะ คือช้อนหลุมแล้วก็ take profit นิดนึงเนาะ เพื่อดึง entry แต่ margin ไม่เพิ่มนะ เป้าหมายของผมเนี่ยอยากให้ Ocean ขึ้นไป 0.4 นะ ไม่รู้จะถึงไหมนะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย sideway อยู่กรอบล่างแหละ <laughs> ก็กลัวดิ่งเหมือนกันนะ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามันไปถึงผม take profit 10%ใช่ไหม ล่าสุดเมื่อเช้าเอาออกไปก่อนแล้วนะ 2% ทีนี้ข้างบนเนี่ยจะเหลืออีก 8% ให้ take profit นะ ถ้ามันไปถึง ถ้าไม่ถึงก็ไม่ take เพิ่มแล้วนะ ก็อาจจะอัด margin เพิ่มอย่างเดียวแล้วนะ สถานการณ์ตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยง liquidate อยู่นะ แต่ภาพรวมสัปดาห์นี้กำไรโอ้โหมหาศาลนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยัง 72 เลยนะ ตอนนี้ 118 นะครับ แล้วก็ยังเหลือเงินใน wallet นะครับ อีก 15 ดอลนะ เกือบ 16 นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะหา short เพิ่มหรือหา long ว่ากันไปนะ ตอนนี้ดูก่อนนะ มัน sideway อยู่นะ แต่เท่าที่ผมวัดดูเนี่ย ก็โอกาสเป็นไปได้นะ ว่า 1 2 3 4 5 ลงไปนะ ไอ้หลุม 3 เนี่ยยังไม่ใช่ตรงนี้นะ มีสิทธิ์นะ ก็อาจจะต้องหา short เพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็น 3 ขึ้น 4 ของเส้นสีเหลืองจริงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ผมจะ long ระยะสั้นได้อยู่นะครับ ก็ต้องจับตาดูกันไป ทีนี้โอเค สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้กำไรจากอะไรเนี่ย มหาศาลเลยนะ เราไปดูกันเนาะ สัปดาห์ที่ผ่านมาผม short ในส่วนของ APE นะครับ APE ผม short 50x นะ ตอนนั้นเนี่ยก็ลงไป 1 ดอลเองนะ 1 ดอลของ APE เนี่ย แล้วก็ short ไปเนี่ย short ไปจนหลุมนี้นะ ตอนนั้นเนี่ยผมวัดกราฟไว้เนาะ แล้วก็แปะเป้าขายนะ ใน Discord อยู่นะ ว่าตรงเนี้ยเป็นหลุมที่มีสิทธิ์จะเป็นหลุม 3 นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยภาพออกมาก็ไม่ใช่เนาะ ลงไปลึกกว่าเดิมนะ ก็ถือว่าผมขายหมูไปเนาะ ผมได้จาก APE ตรงนี้มา 4 ดอลกว่าๆเลยนะ เนี่ย ก็ตอนนั้นผมดู time frame 15 นาทีครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ ตอนนั้นเนี่ย ape ก็ขึ้นมาเนาะแล้วก็ลงมาหลุด low นะ หลุด low มาปุ๊บเนี่ยก็ผมทำแนวรับนะครับ เป็นแนวรับแนวนอน กราฟก็ได้ม้วนขึ้นมาเนาะชนแนวรับแนวนอนผมเนี่ย แล้วก็ไปต่อไม่ไหวเนาะพอจังหวะที่ มันทิ้งไส้เนี่ยแท่งบ่ายสองนะ มันทิ้งไส้ลงมาเนี่ยเริ่มดิ่งลงมา ผมก็กด short เลยนะ หลังจากนั้นโอ้โหวิ่งยับยับเลยนะ วิ่งลงไปเนาะวิ่งลงไปก็ได้ตรงนี้มาประมาณ 4 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็หา short เพิ่มเนาะทีนี้เนี่ยผมดูจุด liquidate ของ Ocean แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่น่าจะรอดนะ ถ้าผม short ต่อเนี่ย ผมก็เลยปิดในส่วนของ Ethereum ไปนะ ตอนนั้น Ethereum วิ่งลงมาถึงประมาณแถวแถวนี้ ไม่ใช่สิ แถว เนี่ย ประมาณตรงนี้ตรงนี้ใช่จำได้ นี่ ลงมาแถวตรงนี้นะ แล้วก็sideway อยู่แถวนี้ ผมก็ได้ปิดนะ ได้จาก Ethereum มาดอลกว่าๆนะครับ ได้มาแค่นั้นแหละนะ เนื่องจากว่าตอนนั้นผม short คูณ 3 เองนะ มันน้อยครับ แล้วมันจะไม่ทันนะครับ ตอนนั้น Ocean ผมสุ่มเสี่ยงที่จะแตกมากเลยนะ ดังนั้นผมก็เลยปิด Ethereum แล้วหา short นะครับ จนมาเจอเหรียญ GAL นะ ซึ่งผมเคย short มันแล้วรอบหนึ่งนะGAL ตอนนั้นผมดู time frame 1 ชั่วโมงปุ๊บ อุ้ย อ่ะ ก็ได้เจอแท่งนี้นะ ตอนนั้นกำลังดิ่งลงมาเลยนะ แล้วผมก็ได้เฝ้า ผมก็ตีเหมือนเดิมนะ trend line แนวนอน ผมสังเกตว่าโซนเนี่ย9ดอลกว่าๆเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ มันหลุดลงไปแล้วมันม้วนกลับขึ้นมานะ ม้วนกลับขึ้นมาโดนแนวต้านเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้ short ไว้นะ ตอนนั้น short 25x นะ ลงไป 5 ดอล6ดอลกว่าๆแถวนั้นเนาะ แล้วก็กราฟเนี่ยก็ดิ่งเลยนะ ชั่วโมงต่อมาเนี่ยดิ่งลงมาเลย ดิ่งลงมารัวๆเลย ตอนนั้นเนี่ยผมเฝ้ากราฟไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ จนกระทั่งแบบ มาอีกวันหนึ่งผมก็หลับช่วงกลางวันเนาะ ตื่นมาเย็นๆ Ocean ใกล้แตกใช่ไหม ตอนนั้นผมเฝ้าไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะ เอาจนแบบใกล้เส้น liquidate ที่สุดอะแล้วผมก็ take profit GAL นะครับ แล้วเอาไป อัด margin Ocean นะครับ หมดเลยนะ หมดเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้โชว์พอร์ตนะใน Discord อะตอนนั้น Ocean ลบ1,000%เลยนะ แถวแถวเนี้ยแหละนะ หลังจาก take profit GAL ไปเนาะ ก็เลยประมาณนี้ครับ ภาพรวมของพอร์ตเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อย สำหรับ Ocean นะ เพราะว่าผม short ในหลุมเพิ่มเนี่ย3ดอลนะ ที่เหลือผมอัด margin นะ ตอนนั้นเนี่ย liquidate ผมลงไป 0.8 นะ แถวๆนั้นนะ ตอนนี้มีถอนออกมาบ้างนะ มีถอนจาก margin ออกมาบ้าง เพื่อรอสัญญาณนะครับว่าจะ long ระยะสั้นหรือจะ short ต่อนะ ถ้า short ต่อผมอาจจะแบ่งสัก 5 ดอลอัด margin เผื่อไว้ก่อนนะ แล้วที่เหลือผมก็จะ short นะ short เพื่อจะหาเงินอัด margin เพิ่มเนี่ยแหละ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนาะ จบแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์พิเศษ 5 ดอลลาร์ 15 สัปดาห์ในสัปดาห์ที่ 8 นะครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ